Oh, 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 thinking about the way we
คุณจะบอกว่าตอนนี้ fail มาก fail อะ fail fail สุดๆเลยอะคือมันไม่ใช่สีที่ปุ่นอยากได้อะ
Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh, thinking about the
สวัสดีจ้า อย่างที่ทุกคนเห็นที่หน้าปกคลิปกันไปแล้วเนอะวันนี้ปุ่นก็จะมารีวิวโฟมเปลี่ยนสีผมของเกาหลีนะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่าคนใช้เยอะอยู่นะ ก็ปุ่นเชื่อว่านะตอนนี้คือหลายๆคนใช้ประจำอยู่เลยเนอะแล้วก็อาจจะใช้สีเดียวกันกับปุ่นอยู่ก็ได้นะ หรือหลายๆคนก็อาจจะแบบเห็นผ่านตาแต่ยังไม่เคยลองนะคะ วันนี้ปุ่นก็แบบว่าต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกกับการใช้โฟมเปลี่ยนสีผมยี่ห้อนี้นะ ปกติปุ่นจะใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะว่าเปลี่ยนสีผมออกมาแล้วเนี่ยได้เป็นประมาณนี้สำหรับโฟมเปลี่ยนสีผมที่ปุ่นใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะ ปุ่นขอแบบไม่อ่านชื่อเขาละกันกลัวอ่านชื่อผิดเดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้ให้หรือขึ้นชื่อยี่ห้อไว้ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมของเกาหลีเนาะซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมออกมาหลายตัวเนาะเพราะยี่ห้อเนี้ยเคยใช้ตัวบำรุงผมแล้วปุ่นว่ามันดีเลยมัน work นะคะ ก็เลยจัดมาลองนะคะสำหรับสีที่ปุ่นเลือกมาในวันนี้ชื่อสีว่า Dusty นะหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปเจนนี่ซึ่งสีผมน่ะแบบที่เจนนี่หน้ากล่องคือสีที่ปุ่นอยากได้นะคะ แต่สีที่อยู่บนหัวปุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวปุ่นมาทำรีวิวให้ดูแล้วนะคะ ว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนสีผม แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นยังไงเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นประมาณนี้แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนยังไงใช้ง่ายไหมแล้วความรู้สึกในการใช้ของปุ่นเนี่ยปุ่นชอบไม่ชอบยังไงกับโฟมเปลี่ยนสีผมยี่ห้อนี้นะคะ ไปดูกันเลยจ้า
เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่าในกล่องเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะ อันแรกก็จะเป็นตัวหัวปั๊มเนาะซึ่งเอาไว้บีบตัวโฟมออกมานะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นขวดอันใหญ่ๆนะ อันนี้ก็คือ Solution ทู นะคะ และซองถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น Solution หนึ่ง นะ ให้เอาตัวนี้ผสมเข้าไปในตัวขวด Solution ทู จ้า ถัดมาที่เป็นซองเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือ Solution สาม นะ และซองเล็กๆสีทองอันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวนวดบำรุงผม และในนี้นะคะเขาก็จะมีคู่มือในการใช้งาน พลาสติกคลุมไหล่เราไม่ให้เลอะนะคะ แล้วก็มีถุงมือมาให้ด้วย
เดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนสีผมกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวครอบเสื้อเราไม่ให้เสื้อเราเลอะเนาะ ซึ่งเขามีมาให้ในกล่องแล้วก็มีถุงมือมาให้ถุงมือเขาหนาเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมส่วนผสมกันนะคะ ว่าส่วนผสมอันเนี้ยใช้ยังไงผสมกันยังไงนะ วิธีผสมนะคะ เราจะเอากระปุกนี้มาก่อนนะ แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ เขาบอกว่ามันคือ solution หนึ่งนะ ผสมลงไปใน solution ทู จะบอกว่าพอเปิดอันนี้มากลิ่นมันไม่ฉุนมากเหมือนหลายๆยี่ห้อที่หุ่นเคยทำมานะ กลิ่นเขาค่อนข้างอ่อนโยนเลยอะถือว่าแบรนด์นี้ก็น่าจะทำออกมารู้ว่าว้ายหก อ่ะเนี่ยเราก็จะเทลงไปนะคะ มันจะมีสีแบบออกเหลืองๆหน่อยเนาะ จากนั้นนะให้ใช้ตัวนี้นะ Solution ทรี นะคะ เอามาผสมในกระบอกนี้เหมือนเดิมนะ บีบลงไปเลยจ้า เป็นเนื้อน้ำเหมือนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะผสมส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ ก็คือให้เอาฝาปิดลงไปแบบนี้ เขาบอกว่าให้เขย่าแบบเป็นเหมือนหมุนตามเข็มนาฬิกานะทุกคน ยี่สิบ ทีแบบนี้ แต่อย่าเขย่าขึ้นลงนะคะ มาถึงขั้นตอนการลงบนผมกันบ้างนะคะ ซึ่งในคู่มืออ่ะเขาก็บอกไว้นะว่าให้แบบว่าปั๊มออกมาแล้วก็ขยี้ลงที่ผมได้เลย แต่ว่าปุ่นอ่ะกลัวว่ามันจะไม่แบบทั่วหัวเนอะ เพราะฉะนั้นปุ่นขอแบ่งผมก่อนแล้วค่อยๆทำเป็น layer ดีกว่านะคะ มันจะเป็นฟองโฟมแบบนี้เนาะ ผสมมามันจะออกเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเนาะ อ่ะปุ่นก็จะเน้นตรงโคนผมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่แบบเพิ่งงอกออกมาใหม่ แล้วมันก็จะมีสีผมที่เป็นสีดำเนาะ เฮ้ยปุ่นว่าแบบ กลิ่นเขาไม่แรงเลยอะไม่ฉุนเลยนะ บางอันน่ะฉุนจนรู้สึกว่าแสบตาเลยขณะที่ทำนะ แต่อันนี้คือแบบรู้สึกกลิ่นเป็นมิตรอะไม่เหม็นเลยทุกคน อันนี้ work มาก ยี่ห้อนี้คือดีเลย ชอบ ค่อยๆเน้นทำไปนะคะ อย่ารีบร้อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ทั่วเสมอกันเนาะ แล้วการแบ่งผมเป็น layer แบบนี้ผมว่ามันจะดีกว่าการที่แบบว่าเราแบบโบกลงไปทีเดียวเลยอะ่ะ มันจะไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ อ่ะทุกคนไปทำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ยมันเยอะนะกล่องนึงอ่ะผมนึกว่าตอนแรกจะแบบไม่พอเนาะ แต่พอทำไปมาเยอะมากดูดิ เยอะจนแบบว่าโปะไม่หมดแล้วนะคะ ถ้าใครผมยาวประมาณปุ่นเนี่ยขวดเดียวพอแน่นอนนะ แต่ถ้าผมยาวมากๆ อันนี้ต้องลองดูนะคะว่าพอไหม หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยโปะผมทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ปุ่นขอทิ้งไว้สัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วกันนะ เพื่อความมั่นใจนะ เพราะผมปุ่นเนี่ยสีเข้มนะคะ กลัวจะโกรกไม่ติดนะ เดี๋ยวขอไปทิ้งไว้สัก สี่สิบห้า นาทีแล้วกลับมาใหม่จ้า ระหว่างรอให้มันครบจำนวนเวลาที่ต้องไปล้างออกนะคะ รู้สึกสังเกตได้อย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันมีความแบบเป็นน้ำเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไหลเยิ้มอยู่เหมือนกัน ทุกคนหาผ้าหรือทิชชู่เนี่ยมาคอยซับๆหน่อยนะเนี่ยเห็นไหม หกเต็มเสื้อเลยนะคะ ก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นที่ปุ่นใช้อะมันก็ไม่ได้เป็นน้ำย้อยขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการที่มันฉุนเนี่ย ปุ่นขอเลือกเป็นย้อยๆแบบนี้แล้วไม่ฉุนดีกว่านะ ซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องการไม่ฉุนโอเคนะคะ แต่ว่าอาจจะติดตรงที่แบบเนี่ยมันมีย้อยๆเนี่ย ระวังหยดเนี่ยโหแล้วสีเขาติดชัดอยู่เหมือนกันนะดูสิ อ่ะเดี๋ยวขอไปทิ้งให้ครบเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเคค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ปุ่นทิ้งไว้นานหน่อยนะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ ตอนนี้ก็สภาพเป็นแบบที่เห็นนี้เลย เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินมันก็เฟดไปหมดแล้ว เริ่มเป็นออกเป็นสีน้ำตาลแทนนะคะ ตอนนี้อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าเฮ้ยมันมีความไหลเยิ้มอยู่เหมือนกัน มันมีความเป็นน้ำมาทุกคนเนี่ยเห็นไหมแล้วมันไหลเยิ้มเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาให้ ไอ้ที่คุมมานะคะเพราะว่ามันเลอะเทอะพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่จะทำเนี่ยอย่าใส่เสื้อผ้าดีๆทำนะเพราะมีโอกาสที่จะเลอะสูงมากนะคะขั้นตอนที่จะไปล้างนะคะก็คือในคู่มือเขาบอกว่าให้ล้างออกด้วยแชมพูจนกว่ารู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสีใสสะอาดแล้วนะแล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนครีมนวดนวดต่อเลยที่ผมนะก็เดี๋ยวปุ่นขอตัวไปทำขั้นตอนนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาให้ดูกันค่ะ มาแล้วจ้าทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้ fail มาก fail อะ fail fail สุดๆเลยอะคือมันไม่ใช่สีที่ปุ่นอยากได้อะคือเห็นไหมทุกคนข้างหน้ามันอ่อนมากมากถึงมากที่สุดเลยคือดูหน้าปกดิดูเจนนี่ผมมีความแบบว่าไม่ได้เป็นน้ำตาลแบบเนี้ยคือปุ่นว่ามันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะคะความสม่ำเสมอนี่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะขนาดปุ่นขยี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหมข้างในยังดำแต่ตรงเนี้ยเหลืองมากคือแบบโอ๊ยเศร้า แต่สำหรับการใช้จริงนะปุ่นต้องยอมรับว่าสีของเขาเนี่ยเม็ดสีติดทนจริงทุกคนทนเวอร์แต่ว่าเรื่องความตรงปกบนกล่องอ่ะมันไม่ตรงปกเลยอ่ะทุกคนคือในเนี้ยมันก็ยังออกเป็นแบบน้ำตาลแดงไม่ใช่น้ำตาลทองแบบเนี้ย ปุ่นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะพื้นผิวผมปุ่นหรือยังไงแล้วก็ยังเห็นว่ามีผมขาวอยู่นะคะถ้าเกิดใครคาดหวังว่าจะปิดผมขาวให้มิดสนิทเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ทางนะต้องไปแบบสไตล์แบบว่า ครีมเปลี่ยนผมขาวปิดผมขาวไปเลยเนาะซึ่งอันนี้มันก็ไม่ได้ปิดผมขาวได้ชัดอะไรนะคะแล้วก็ผมไม่เสียนะเท่าที่จับเออไม่หยาบไม่กระด้างเลยไอตัวครีมนวดเขาว่าใช้ดีเลยนะคะให้ความนุ่มชุ่มชื้นผมได้ดีมากๆเนาะเอาเป็นว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่อ่อนโยนนะคะคือรู้สึกว่ากลิ่นไม่ฉุนไม่แสบตาไม่แสบจมูกตอนที่ทำข้อเสียคือมีความเป็นน้ำไหลเยิ้มหยดค่อนข้างเลอะเทอะเพราะฉะนั้นตอนทำให้ใส่เสื้อแบบว่าเนี่ยเลอะได้เสื้อที่มันไม่ได้สำคัญอะไรอย่างเงี้ยเพราะเผื่อมันเลอะก็หาอะไรซับๆด้วยระวังเข้าตานะ
Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh.
ชวบ ตัดภาพมาวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่ปุ่นไปทำใจอยู่นานนะกับสีผมเนี่ยก็วันนี้บอกเลยว่ารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมไม่รู้เป็นเพราะว่ามันเข้าที่เข้าทางขึ้นหรือว่าปุ่นเริ่มชินกับสีผมบนหัวปุ่นแล้วนะคะเอาเป็นว่าเออมันก็ คือมันไม่แย่เหมือนตอนทำแรกๆอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกใจปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะอย่างที่บอกทุกคนมันไม่ตรงปกอะคือในรูปอะมันจะดูมีความเข้มแล้วมันไม่ได้ออกส้มขนาดนี้นะคะปุ่นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะก็มาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะว่าสภาพสีผมเข้มแบบปุ่นเนี่ยเมื่อโกรกสีนี้แล้วเนี่ยได้ออกมาเป็นยังไงก็อันนี้คือตัวอย่างเลยนะคะซึ่งปุ่นคิดว่าที่มันเฟดออกมาเป็นสีเหลืองสีส้มขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าปุ่นทิ้งไว้นานเกินไปเนอะเพราะว่าเขาแนะนำว่าให้ทิ้งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแต่ปุ่นล่อเข้าไป สี่สิบห้า นาที มันก็เลยอาจจะกัดสีผมปุ่นเยอะเกินไปนั่นเองเนาะอันก็คือโทษเขาไม่ได้หมดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าปุ่นจะต้องลองใหม่นะคะว่ามันจะแย่แบบนี้ไหมหรือว่ามันจะดีกว่านี้เนาะแหวกให้ดูเลยอันนี้คือเป็นการรีวิวแบบพลีชีพเลยนะให้ดูว่าเอ้ยยังมีผมหงอกอยู่เขาไม่ปกปิดผมขาวแต่อย่างใดนะแล้วก็ข้างในอ่ะคืออาจจะเป็นเพราะว่าขยี้ไม่ได้เยอะเท่าข้างนอกหรือว่าโฟมฟองอ่ะมันอยู่ข้างนอกเยอะกว่าข้างในก็ไม่รู้เนอะดูสิข้างในยังมีความดำอยู่ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบสีอ่อนเนอะซึ่งความสม่ำเสมอก็ปุ่นว่ายังไม่เท่าไหร่นะคะอาจจะต้องแบบแนะนำนะถ้าใครกลัวมันไม่สม่ำเสมอขยี้ข้างในเยอะๆหน่อยเนอะซึ่งปุ่นอะไปเน้นข้างนอกเยอะไปแน่เลยมันก็เลยทำให้ข้างนอกมันดูอ่อนกว่าข้างในนะคะก็ลองไปพิจารณาเอาดูนะว่าการปกปิดเนี่ยประมาณนี้ได้ไหมผมสีออกมาประมาณนี้ได้ไหมเนอะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้แล้วก็แบบว่าเฮ้ยฉันอยากดูรีวิวก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก่อนที่จะไปลองใช้จริงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอรีวิวพวกนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปุ่นขอตัวไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm.